อันนี้ อุโมงค์ใต้น้ำเด้อ พูดลองปะวะ จะดู อุโมงค์ใต้น้ำ เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นเนาะ ฝรั่งก็ได้ มันแม่นอุโมงค์อันใต้ภูเขาเด้ ใต้น้ำว่าซั่น ออกมาจากอุโมงค์อันใต้น้ำไปเด้อ บุญเสือ ขึ้นสะพานแล้ว สะพานนี่ชื่อว่า Vad heter den? Bronsragård. สำเนียงเอาบ่ออกเนาะ ก็ว่าแล้วว่า พ่อก็เป็นคนไทย แม่ก็เป็นคนไทย เราก็จะมาเว้า เอา เราจะมาเว้าภาษาอังกฤษมันก็ไม่คือ สำเนียงบ่ได้ มันหยัง มันหยังเอมม่า เอมม่าว่าแม่ก็เป็นคนไทยว่าซั่น
แม่ก็เป็นคนไทย
เอา พ่อก็เป็นคนไทย มาว่าแม่ก็เป็นคนไทย พ่อก็เป็นฝรั่งบ่ บ่ไอเลียนะ
Den personen.
มาถึงท่าเรือแล้ว จะนั่งเรือข้ามฟากไปประมาณ 20 นาที สวัสดีค่ะ ชัวร์มิตร พอดีมาทันเรือ เรียนมาฟังนี่เขาเจ้ากำลังปล่อยเรือ ปล่อยรถออกมา ออกมาแล้ว แล้วรถฝั่งของแม่เอมม่าสิไปขวามือนี่ก็สิไปต่อแล้วบัดนี้ ใครอยู่แห่งย่านแต่ เพราะว่ามาบ่ว่าจะใช้เรือบ่ใช้เรือ ใช้เรือบ่เคยเช็คเวลาเรือออกเรือหยังจักเทื่อ ก็พ่อเอมม่าคือมาบ่ทันก็บ่ทันก็นั่งถ่าอยู่ในรถนั่นนะ
Da skal du vise meg.
สิมีเวลามาอีก 3 โมง 25 มาอีก เอา
Men den stilen jeg liker best, skal jeg vise deg stilen jeg liker best? Jeg skal vise deg stilen jeg liker best. Slik. Slik der. Stil og slik. Eller slik.
บักแพทริกก็อยากลงมาจากเรือแล้ว เอมม่าพอใส่รองเท้า พาข้ามมาเมื่อกี้นี่ สวยนะเอมม่า วิวสวย Utsikt นะลูก ก็คือวิว พูดวิวสิลูก วิวสวย ไอ้แพทริกก็อยากมาเหมือนกันนี่
ไปบ่ได้ น้ำก๋วยเตี๋ยวจะคว่ำ เพราะว่าเอารองเท้าเติมตรงนี้นี่
อยากเกาะอีหยังเนาะ อันนั้นน้อยๆ อันเป็นโคโลอยู่แหม ผู้เดียวมันก็ได้ ใกล้จะถึงฝั่งแล้ว ไปขึ้นนะ เพิ่นปล่อยแถวนี้ออกก่อน จากฝั่งนี้ออกซะก่อน แล้วก็จั่งสิเป็นทางแม่เอมม่าบัดนี้ นะ สลับสับเปลี่ยนกัน ข้างล่างก็มีได้เห็นบ่ ข้างล่างบ่ทันได้ปล่อยอยู่ ข้างล่างนี่
22 23 24 25
อันนี้หม่องนั่งเห็นบ่ หม่องนั่งสำหรับบางคนเขาเจ้าข้ามฟาก แต่เขาเจ้าบ่มีรถ บ่ได้ใช้รถแบบญาติเขาเจ้าจะมารับอยู่ท่าเรือจั่งซี้ เขาเจ้าก็ขึ้นมาแล้วก็มานั่งรอ นั่งรอได้ แต่จะเสียแต่ค่าคน คนละเท่าใดก็แม่เอมม่าบ่รู้ นี่นะ โอ้ ผู้บ่าวชอปเปอร์ ผู้บ่าวชอปเปอร์ แต่ก่อนผัวข่อยกันมีอยู่เด้อชอปเปอร์นะ เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้ว เพราะว่ารถชอปเปอร์ล้มแล้วสิเอาขึ้นบ่ได้ เด้ อย่า อย่า เอเลียนะ อย่าทำลูก อันนี้เขาเจ้าก็รอขึ้นเรือที่แม่เอมม่ามาลงเมื่อกี้ เขาเจ้าก็จะขึ้นต่อ เห็นบ่ ถ้าต่อแถวยาวเสีย Raume, pappa? Raume? Raume kommune.
Hola.
ออกเดินทางได้ครึ่งชั่วโมงมีปัญหา เขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่นะ มันจักล้อรถมันเหยียบยางบักตอยแบบที่มันติดกันแล้วเป็นก้อนแข็งๆ หรือเปล่าก็บ่รู้นะ ก็เลยจอด วันนี้อีกครึ่งชั่วโมงยังสิมาว่าซั่น โอ้ย หลายสิเฮ็ดแล้วอีกเป็นชั่วโมงพุ้นแหละเนาะ มาถืกหม่องป่าเห็ดพอดี ที่ป่าเห็ดแม่เอมม่าเคยมาหาไกลๆ นั่นล่ะ แต่ว่านี่มันยังแห้ง ฝนบ่ทันได้ตก บ่ทันได้มี คิดว่าคันมีก็พอสิได้ลงไปหาฆ่าเวลาอยู่เนาะ ให้เขาเจ้ามาเปลี่ยนล้อรถให้ ผู้สาวก็เล่นโทรศัพท์ถ่าบัดนี้นะ ไปแล้ว ไปแล้ว รถเอาไปเปลี่ยนล้ออยู่ศูนย์พุ้น ศูนย์ในเมืองมนเดอกลับไปอีก โอ้ ถ่า 40 นาที แล้วกลับมาอีก กลับไปอีก กลับมาอีก โอ้ ไปแล้ว เพิ่นว่าให้นั่งไปนำได้เบิดทุกคนอยู่ แต่ว่าแม่กับเด็ก แม่เอมม่ากับเด็กน้อยบ่ไป ถ้าน้องกุ้งมารับไปหากินข้าว ไปหาหม่องนั่งกินข้าวดีกว่าเนาะ พ่อใหญ่อุเวไปนำผู้เดียว ไปแล้ว บายบาย อีก 1 ชั่วโมงเจอกัน <laughs> บ่ฮอดง่ายดอก ลินละห้ำมานะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนล้ออยู่ในศูนย์ จั่งกลับมา โอ้โห กินป๊อปคอร์นเหี่ย บ่ต้องเก็บดอก ไอ้นกก็มากิน ป่วยน้องกุ้งมารับแม่เอมม่า แล้วก็เด็กน้อยไปหากินข้าว รอรถซ่อมรถแล้ว เปลี่ยนล้อรถแล้วพู้นทางหน้า ที่แรกนั่งทางหน้า แม่เอมม่านั่งบ่ได้ ดากใหญ่ให้เอียน่ะนั่งเนาะ พุ่น ของกินน้องเต็มหนึ่งเห็นบ่ โอ้ย น้ำแข็ง ลิ้นจี่กระป๋อง ไดน้อนี่เนาะ เฒ่าเอ้ย ลุงซอยแล้วบ่เฒ่า เอาพ่อหม่องพักแล้วพุ่น เด็กน้อยก็ได้เล่น พอดีเป็นเหมือนโรงเรียน โรงเรียนกับบานาฮาเกน แต่จำบ่ได้ว่าโรงเรียนชื่อหยัง บ่ได้ไปหาอ่านป้าย พอดีได้ให้เด็กน้อยพักเล่น กุ้งแกงผักกาด มาแกงเหนือบ่
แกงผักกาดใส่ถั่วเน่า
ถั่วเน่า เอาถั่วเน่าเอามาจากไหน เจ้าปี้ให้บ่
ปี้ของเจ้าปี้ ผักกาดกับเจ้าปี้
ผักกาดกับของเจ้าปี้
แกงลงจะมาแกงบ้านหนู
พ่อเอ็มม่ามาแล้ว สิได้ไปก่อนแล้ว แล้ว เกือบ 3 โมงจะสิได้ไปกันเลย ไป ไป ไปใส่เสื้อผ้าลูก อีเลียนาลืมอะไรไหม มีใครลืมรองเท้าอะไรไหม ไปค่ะ เสียเวลาแล้ว 3 โมง ให้ดูวิวภูเขาข้างทางเด้อ ภูเขาหลายๆ เด้นอร์เวย์ ภูเขาหลายงาม ภูเขาแม่น้ำแล้ว ภูเขาสูงๆ นั่นมันหนาว ข้างบนยอดภูเขามันหนาว หิมะก็บ่ได้ละลาย เบิดปีก็บ่เคยละลายได้แล้ว จักรยานสองคันมันก็เจ้าใส่มีลูกคันนี่ ฮอดมื้อใดก็จอดปั่นจักรยานเล่น บ่ให้มันน่าเบื่อ สะพานข้าม บางคนก็อาศัยอยู่ซ้ายขวา นี่ทางรถไฟ ทางรถไฟ พ้อรถไฟพอดี รถไฟขนปลาแดก ขนน้ำปลา ขนข้าวสารไปขายอีกแล้ว รถไฟด่วนขบวนสุดท้าย อันนี้คล้ายๆ อันอยุธยาบ้านเฮาเนาะ บ้านเมืองเก่าแหม ฝนตกแล้ว เว้ากันอยู่ว่าไปจะฝนตกเนาะ ตกอีหลี อันอุโมงค์รถไฟลอดนี่ อุโมงค์สำหรับรถไฟ เห็นหม่องอันนั้นหันบ่ เป็นร้านอาหารอยู่หั้นเด้หัน มันจะเป็นหม่องอันชิงช้าขึ้นไปเป็นกล่องน่ะ กล่องกระจกใสๆ ขึ้นไปน่ะแหม เปิดปีนี้แหละ เปิดใหม่ๆ บัตรตั๋วมัน 199ตอนเปิดใหม่ๆ199โปรโมชั่น แม่เอ็มม่าวาซิมาอยู่ตอนนั้นพี่ออยบอกอยู่ว่าคันเลยอันเพราะว่าโรงเรียนพี่ออยพามาฟรีคันเลยอันเดือนกรกฎาคมแล้วมัน499ได้แม่ว่าจะชวนพ่อเอ็มม่ามาอยู่ก่อนกรกฎาคมอันทางนี้ละลืมข้ามมาคือพ่อละ499แล้วก็เลยบ่มาแต่ว่าไอ้น้อยกับครอบครัวมาอยู่เขาเบิดเงินเนาะเขาเลยมาแม่เอ็มม่าบ่มาเด้499สมา500เนาะ ตอนมันเปิดโปรโมชั่นใหม่ๆเนาะ199เวียกหลายบ่เลยบ่ได้มา ที่ได้คืออย่างนี้ก็ยังว่า แต่ว่าเคยไปนั่งอยู่หม่องอื่นหม่องใกล้ๆอุบดันบ่ว่าแต่ว่าหม่องนี้เปิดใหม่บ่ทันได้เคยมา อันนี้เห็นบ่กำลังลงมา ไอ้กองชิงซ่าที่มันเป็นกระจกเป็นสี่เหลี่ยม ก็เกิดอุบัติเหตุได้อยู่ได้มันกระตกกันอย่างตั้งแต่ตอนนั้นแม่เอ็มม่าขึ้นกันทั้งคืนทั้งญาติกำลัง ลงมา ตัว 499 ก็จะมีร้านอาหารข้างบนชมวิวข้างบน ร้านอาหารถ้ามันห้าย่าเต็มเขาก็จองชั่วโมงซะก่อนขึ้นไปจะไปกินอยู่ข้างบน เห็นบ่ลวดสลิงมันนี่มันก็จะข้าม อันนี้ไป ข้ามถนนไปเลย ลวดสลิง ขับไปลงทางพูน ตอนขึ้นมาจากพูนตอนลงก็ลงทางพี่ โอลดันเนสนายดูซาอ้นนะ
Åndalsnes.
อ้นดันเนส มองลงมันบ่เห็นเพราะว่ามันเป็นป่าเนาะ ได้บ่เห็น อุโมงค์ ไม่ใช่เท่านี้อุโมงค์ เป็นอุโมงค์ เอาโอ้ชอบจังเลยตรงนั้นน่ะ ตะลาลาตะลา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  อุโมงค์สั้นอันนี้นะกนกเช ตัวเฮ้อโอ้ย รุนเชอริง
Det er rundkjøring. Vet du hvor Oi, se, jeg er
Ja. Jeg har vært der.
ดมบส
Ja, det er det.
Altså, på meg? Nei. Oppe hit.
Å ja.
แมงมุมขยุมลำคาอีตามาคากระดุมอีโฮลรังคากมแมงมุม แอมอีซาอีซาลาอีซา
โอ้ยเด็ก
Jeg er på 19.
มาพักอยู่ เนี่ยก็เหรอดุมบุส พักเครื่องพักรถ คนขับรถกับไงครับแม่มากกำลังจะเข้าห้องน้ำ
เสียงเงินอีกนะ รับตื่นพอดี
Den här.
ให้พ่อหรือให้แพทริกอันเนี้ย กุ้งลูกมือพิเศษ ลูกอีนี่พิเศษพิเศษในซื่อๆกับบ่ได้เนี่ยใส่แมนผ้าแหกปากอยู่บ้านเนาะ มาปีใดก็มาพักแต่หมองดุ่มโลสแล้วก็จอด ถ่ายแถวนี้ตลอดเลย มักดอกไม้ตรงนี้มันงามมันยังดอก ปลูกงามนู่นมาอีกแล้วเด็กน้อยนี่ <laughs> เอาอีก2 นาที ฮัลโหล อีก2 นาทีจะเดินทางนะเลียนา เอา
ดูไปถ่ายแล้ว
พญาเวเว้าหยอกเมื่อกี้นี่เธอกระทายได้ละอันทั้งรูปทั้งวิดีโอหมองนี่ว่าซั่นทายอยู่แต่มันคนละปีนบ่คือกัน ปีกายนี่กระทายบอกว่าบ่หมองปีใดมันก็คือกันนั่นล่ะดอกไม้ว่าซั่นมันว่ามันเว้าหยอกเมีย สวย ป้าดไอศครีมกินเบิดอันนี้สิบ่เป็นเบาหวานติ มีดอกสแตร์หมดทางนี้ นั่งข้างนอกบ่ได้ซื้อจะกินน้อยๆเมื่อกี้ว่าสินั่งข้างนอกมันนั่งบ่ได้ ฝนตกมันเปียก อันนี้แหละบ้านแม่ไอ้มากระปลูกแต่ว่ามันบ่ได้งามปานนี้ บ่พอปุ๋ยวะ ไปแล้วเดินทางต่อแล้ว ทั้งแดดทั้งครึ้มสลับกันไป ถึงแล้วแต่ว่า ผัวน้องกุ้งขับรถไก่ก็เลยขับน้ำก้นกันไปน้ำกันมา เอ้ยวกกลับมาอีก มาถึงอันแคมปิ้งน้องกุ้งแล้วที่แรกแม่มากอะว่าสิเอาอันแรก อันพญาอุเบเราเบิงตอนนั้นพัดเต็ม แม่มามักอยู่เด้เนี่ยมันแบบเงียบเรียบร้อยดี เพียงแต่ว่ามันวิวบ่ค่อยโอเคซื่อๆ แต่ว่าก็คักอยู่ นี่สนามฟุตบอล เอาโซเฟียเก่าอหย่าง โอ้ยงะงำง่างอยู่ อันนี้ห้องนอนก็คักได้ละใหญ่ มีไมโครเวฟมีเตาแก๊สพร้อม ห้องเหนือทำความสะอาด ฮา vaskemaskinen òg?
Ja.
Bra. เรา åpen der var det.
Bare åpen.
เอาห้องน้ำอันนี้ โอ้ย
Det er ikke noe
อันนี้ห้องรับแขก มีทีวีให้เบิ่ง มีเตียงเสริมคันไผอยากนอนก็นอน Hvem som sover her? Kanskje anna rom, Ove?
Nei, du har lov til det.
Det er lov?
Ja, selvfølgelig. Du har jo også her. Kan sove her også.
Ja.
Denne to senger, og så den også.
Ja.
Å ja, blir fire, sant?
Mm.
Ja, det kan sove det samme, og så det vil ikke være her, vet du. Vil ikke sove her. Og så det, vet du, Sten sover her. Kung og Patrick og Sofia sover her. Sant?
Det går jeg òg.
Ja, det er greit. เพื่อสิมาฮอดห้องนะ4 ทุ่มครึ่ง เมื่อยม้อยอะไรเพราะว่าไปส่งน้องกุ้งใส่ห้องน้องกุ้งใส่หิตังอันนี้ เอ็มม่านอนข้างบนแม่กับพ่อนอนข้างล่างบ่ทันได้เอาปลอกของห่มมาใส่ก็กว้างอยู่ห้องกับเจ้าก็ได้คืนแล้วเท่าไหร่ผู้จำมาได้สิถามคุณสาเบิงอันนี้เลียนาก็อยู่คนเดียว เพราะว่าเอ็มม่าก็อยากนอนข้างบนเอเลียนาอยากนอนข้างบนก็เลยแยกกันนอนอยู่ผู้เดียวผู้สาวคนจัดสรรวางของผู้เดียวบนห้องอาบน้ำอันนี้ก็ห้องอบซาวน่าที่ให้อีเลียนาเอ็มม่าแพทริกโซเฟียนำยุงมืออื่นนี่เขาวอร์มไว้แล้วอุ่นๆน้อยหนึ่งจะประมาณนี้แหละห้องก็โอเคอยู่วิวก็โอเคจักน้อยอยู่ถ้ามาหน้าหนาวก็บ่ได้เอาฟืนมานำเนาะมาเฮ็ดดังให้มันแบบคักให้มันคุสลีนให้คุณสามีไปซื้อขนมไปซื้อกับข้าวมากินแลงนำอยู่เพราะว่าเพิ่นโทรมาเมื่อกี้สิ5 ทุ่มนะเพิ่นว่าอีก10 นาทีอันสิ5 ทุ่มเฝ้าซื้อเดี๋ยวร้านคุบมันปิด5 ทุ่ม
Kom og se klokka.